ปิดดิ เอาไง
นี่ครับ
หืมคัดไซส์ นี่ตัวนี้ไซส์สวยเก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ะ
เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
ได้ตกปลา
เด็กตกปลา
อ้าวเสียงอ่อยจังเลยอ่ะ
เด็กตกปลา
เออ วันนี้เอาโต้หายไปไหน
มันเกิดนาครับ
ไม่มาครับ
ไม่มา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วสรุปแล้วโต้ไม่มาเราก็รอตั้งแต่เช้ายันเย็นนะพอดีวันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์จากคุณลุงสมศักดิ์จำได้ไหมคุณลุงสมศักดิ์คือใคร
จำได้ครับ
คนที่มาหาที่บ่อ
คนที่ให้โยนลูกโป่งครับ คนที่ให้โยนลูกโป่งครับ
อ่าคนที่มาหาที่บ่อแล้วก็ฝากเงินไว้สองพันและครั้งที่สองสองพัน แต่ครั้งที่สองเนี่ยเรายังไม่ได้ทำคอนเทนต์ให้เลยแล้วนี่โอนเงินมาอีกแล้วสองพันบอกว่าอยากเห็นเด็กๆทำอาหารเมนู
ไอ้แม็กซ์ลิ้นมันเสียครับ
ผัดเผ็ดปลาดุกปลาดุกนี่ต้องเอาไปทอดไหม
เอาไปค่ะ
ทอดครับ
ไปต้มไหม
ต้มครับต้มครับ
ไม่ต้อง
อ๋อก็เป็นเหมือนกับปลาดุกทอดกรอบแล้วก็ผัดกับพริกแกงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณลุงเขาเนี่ยน่าจะเป็นเมนูที่เขาอยากกินหรือเปล่าเขาอยากเห็นเด็กๆทำว่าจะน่ากินถูกใจเขาหรือเปล่าประมาณเนี้ยมั้งแล้วก็วันนี้เนี่ยเขาระบุมาแล้วนะหมิวรู้โจทย์แล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าใครทำอะไรยังไงนะ
ให้ว่าวตกปลาค่ะ
ว่าวตกปลาคนเดียวเลย
ให้แดนสอนว่าวค่ะ
อ๋อแดนสอนว่าวทำไมต้องแดนสอนว่าว
Okay.
ไม่รู้เขาเหมือนกัน
อ่าจะให้ว่าวตกแบบไหนแดนลองคิดสิ
ตกหน้าดินเลยครับ
ตกหน้าดินตัวเบ็ดอย่างเดียวแล้วไงต่อแล้วโจทย์เขาให้ทำอะไรต่อ
แล้วก็ให้ยิงสอนโต้ทำปลาค่ะ
ยิงสอนโต้อ้าวโต้ไม่มาแล้วทำไงดีสาเหตุที่เขาบอกว่าให้โต้ทำปลาเขาบอกว่าโต้เนี่ยไม่ค่อยได้ทำปลาอยากจะให้คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยไปทำปลาบ้างในนี้คนทำปลาน้อยที่สุดน่าจะเป็นน้องแม็กละกันเดี๋ยวให้น้องแม็กทำปลาแล้วให้หญิงสอนหรือหญิงช่วยก็ได้นะแล้วก็เอาคนที่เหลือล่ะทำอะไร
ผมกับพี่มิว
ทำอาหารค่ะ
อ๋อนึกว่าคอยกินอย่างเดียว ก็คือหมิวทำอาหารน้องหินนี่ทำอาหารเหมือนกัน
<laughs>
ช่วยเขาตัด
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวให้แดนไปหาปลาก่อนแดนก็เอากล้องนี้ไปนะเออแล้วก็บอกไปเตรียมอุปกรณ์ไป
ปลารอครับ วันนี้เราใช้เหยื่ออะไรนะว่าว
แพ็กเกจจินดามณีครับ
อ๋อ ซองทองทอง วันนี้นะครับเราจะใช้นี่ตกหน้าดินใช้ ตะกั่วเท็กซัสอันหนึ่งแล้วก็ สายหน้าประมาณ
มิด
คืบหนึ่งได้มั้งเราจะเอาปลาดุกหน้าดินเนาะ
สามตัวครับ
ไซส์ วันนี้เราใช้ตัวเบ็ดจินดามณีเบอร์เจ็ดนะครับคัดไซส์เลย
ไซส์ใหญ่ครับ
เวลาบีบเหยื่อบีบไอ้นี้นะพอล้วนๆไม่ต้องแน่นมาก บีบแน่นมากเดี๋ยวเหยื่อมันจะจม สูบไม่ได้ใช่ปะ ว้าวต้อไปนะ ว้าวต้อไปนะ ว้าววัดปึ้งโดนแล้วครับ นะครับตอนนี้ตอนนี้เก็ตลุดแล้วเก็ตลุดไปแล้วเก็ตลุดไปแล้ว อุ้ยเยอะนานเยอะนานนวดขึ้นแล้วครับตอนนี้นวดขึ้นแล้วนวดขึ้นแล้ว ปลาดุกไหมปลาดุกไหม ปลาดุกไหมว้าวปลาดุกครับ ยกลอยยกลอย เอ้ยปลาดุกจริงๆด้วย
สายสวยด้วย
โอ้เยอะนานนวดขึ้นเลยนะครับตัวนี้
นี่ครับ
หืมคัดไซส์ นี่
เก็บไว้เก็บไว้
ไซส์สวยเก็บไว้เก็บไว้ โดน หูว่าว ว่าวสองมือสิว่าวสองมือ อืม ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ว่าวค่อยค่อยค่อยๆอือ หืมตัวนี้ตัวอ้วนเลยนะครับ ปลดปลาก่อน
หยุดปลาหยุด
อีกตัวเดียวว่าว
ขอหลัง
สู้ๆ
ตีตรงไหน
นั่นแหละไกลๆหน่อย ตีเรื่อยๆไม่ต้องรีบอย่าตีสะบัดนะ ประมาณแล้ว รอเหยื่อจม เนี่ยจมมันจะเก็บสายนิดนึง เก็บอีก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 พอ ว้าวสายลากแล้วปึ้ง โดน อืมตัวนี้ เอายังไงเอายังไงยกลอยครับตอน มาว่าครบสามตัวละไหนมาหน้ากล้องหน่อย วันนี้เป็นไงบ้างลองฝึกตกโซดแดนดู
ก็
กินดีไหม
กินดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอาปลาไปให้ ยิงกับแม็กทำปลาต่อนะครับ
ครับผม
ไป
อ่ะตอนนี้เอ่อน้องเหว่าน้องแดนหาปลามาเรียบร้อยเดี๋ยวให้น้องหญิงกับน้องแม็กนะไปทำปลา
แม็กกี้ครับ ครับ
โอเคไป
เราก็จะมาทำปลานะครับพี่น้อง ปลาที่เราทำเป็นปลาดุกนะครับ ที่แดนกับว่าวได้ไปตกมาครับ มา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 พี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารนะ
อ่ะโอเค ไหนๆเอ่อพวกเราเนี่ย เอฟ ซี เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์ใช่ไหมวันนี้เราทำเมนูอะไรเด็กๆ
ปลา
ปลาใช่ไหมเดี๋ยวเราให้ความรู้นิดนึงปลาเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไงใครรู้บ้าง
รู้ค่ะ
เฮ้ย
Fish
อ๋อสะกดยังไง
F I
S H
S H
O S S H H จังได <laughs> โอเคถือว่าผ่านนะครับเอ่อใครได้ภาษาเขมรบ้าง ว่าวได้เหรอ
ใช่เหรอ
ภาษาเขมรว่าไง
ไตครับ
ใช่เหรอปลาเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภาษาเขมรว่าไตร
ครับ
เออถูกหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะแล้วหินนี่ภาษาอะไรดี
จีนครับ
เอ้าเออใช่หินเรียนจีนใช่ไหมจีนจีนปลาว่าไง
หวี
ฮะ
หวี
จริงเหรอ
ครับ
มีเอสด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ลุงอยากจะทดสอบไหวพริบ
ครับ
นะเห็นอันนี้ไหม
เห็นครับ
อันนี้คือไมค์นะไมค์ยื่นไปที่ใครคนนั้นต้องพูดภาษาที่ตัวเองถนัด
ครับ
ใส่
ยังยัง เอาเป็นจังหวะสามช่าแล้วกัน
เย้
นะเดี๋ยวยื่นไปที่ใครคนนั้นก็พูดนะสามสองหนึ่ง
ไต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 
หวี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 
ไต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 
ไม่สิ เอาไว้สามสองหนึ่ง
ไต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 
หวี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 
ไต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 
หวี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 
ไตไต
หวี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  หวีหวี
เอาไม่ร้องอ่ะ
เก่งมาก น่าจะว่าเป็นตัวอื่นอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะสามสองหนึ่ง ก็นี่ไงไกล เอาสามสองหนึ่ง
หวีหวีหวี
ใกล้ๆกันหน่อยอ้าวสามสองหนึ่ง
โอ้ยทำได้หมดแล้ว
โอเค พอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราทำอาหารกันต่อนะ ปลานี่เราเอ่อแล่มาแล้วโดยน้องแม็กกับน้องหญิงนะ
ดูชิ้นที่หนามาก
โอ้ยอันนี้เน้นๆเลยครับ
ดูการทำปลาที่ท่านผู้ชม
<laughs> มันเป็นยังไง
ทำไมไม่ตัดคีบข้างๆออก
แล้วยังไงเราเราใส่เกลือไหม
แล้วต้องเอาปลามาคลุกเกลือแล้วไปทอดให้กรอบก่อนยังค่ะ
อ่ะแล้วก็คลุกครับวิธีคลุกนะครับก็ถ้า ถ้าให้ดีก็ใส่ถุงมือนิดนึงนะ ว้าว โอเค ทอดแล้วครับ ปลึม อืม
เรื่องก็มาก
พี่ซุปเห็นปะ
เห็น ว้าวมาเป็นแพรเลยจ้า นี่ครับโหเนื้อแน่นมาก ฝีมือจากน้องว่าวนะครับ
ต่อไปยังไงได้
ใส่พริกแกงครับ
ปลาที่ทอดเสร็จแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะผัดกับพริกแกงเอาน้ำมันนะน้ำมันตั้งแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป
แบบนี้สองช้อนครับ
สองช้อนเลยเหรอ ความหอมความเผ็ด
เราต้องคั่วให้มัน หอม
ไฟต้องอ่อนไหมหรือว่าไฟแรง
เราบังคับ
เรียบร้อยครับเริ่มมีความไหม้แล้วครับ
เร็ว เฮ้ยนิดเดียวเขาบอกแค่ช้อนไอ้นี่
นี่ครับใส่น้ำตาลปี๊บ ไปนิดนึง แล้วไงต่อ
อ่าได้ก่อนให้เหรอ
นี่ปลาที่เราทอดไว้กรอบๆยังไงใส่ลงไป
โอ้ย ว้าวว้าว
น้ำไหม้แล้วด้วยครับเลือกอะไรไม่ได้แล้วครับแล้วยังไงต่อหมิว
เฮ้ย หรือใส่น้ำเปล่า
ยังไงอะ ฮะ
หรือใส่น้ำเปล่าไม่ต้องไม่ต้อง
น้ำเปล่า <laughs> น้ำเปล่าใส่ทีหลังครับ เอา <laughs> หมิวบอกลืมน้ำเปล่าเฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
จะมาให้เหรอ
อืมนี่เราจะคนไปถึงไหนนะ
ให้มันแห้งค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ใส่มะกรูดครับใส่ลงไปตกแต่งนิดนึง
โว้ใส่ให้หมดเลยครับ
พอ
พอแล้วพอแล้วฟลึม
โว้
ขึ้นโต๊ะ
ไป
เอตอนนี้ขึ้นโต๊ะแล้วแต่ว่าน้องแดนเนี่ยมีธุระกับทางบ้านนะครับก็ไปเคลียร์ที่บ้านนะก็เดี๋ยวพวกเรากินกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราแบ่งตักแบ่งให้น้องแดนนะอ่าอ่าโอ
ไป
เสร็จแล้วเรียบร้อยกินได้อย่างพวกหนูอ่ะ
เคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวดิให้คนหิวสุดกินเดี๋ยวก็นี้
หนูก็หนูก็หิวสุด
เป็นไงเป็นไงน้องแม็ก
ครับ
มีอะไรที่แบบกินแล้วแบบรสชาติไม่อร่อยที่สุดไหม
นี่ครับปลาเค็มทอดครับ
ทำไมอ่ะ
เค็มเกิน
เค็มเกินครับ
โอ้โหกินปลาเค็มนึกว่ากินเกลือเงี้ยเหรอ จะบอกว่าเมื่อกี้ลุงแอบชิมไปคำหนึ่งเข้มข้นผัดแบบแห้งๆนะครับ กินกินเนื้อนิดนึงอ่ะแล้วกินข้าวตามอ่ะมันจะฟินสุดๆเลย คลิปนี้เอ่อคุณลุงสมศักดิ์ใช่ไหมเขาสนับสนุนใช่ไหมหมิวเขาให้เงินมาทั้งหมด
ค่ะ
สองพัน บาทแล้วเขาบอกว่าให้เอาเงินเนี้ยคือเอาไปซื้อวัตถุดิบอะไรมาทำซึ่งวัตถุดิบวันนี้เนี่ยเราไปซื้อกันมาหมดไปกี่บาท
มากี่บาท สามร้อยบาทครับ
ประมาณสามร้อยเหรอ
ครับ
ก็คือซื้อนงซื้อน้ำซื้อถ่านซื้อนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็ตอนนี้อยู่กับเด็กๆอีกเจ็ดร้อยใช่ไหมและอันนี้อีก หนึ่งพัน ที่เหลืออ่ะรับไป อันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงสมศักดิ์นะครับอุตส่าห์ให้เราทำคอนเทนต์ดีๆนะครับซึ่งเมนูนี้เนี่ยเด็กๆก็ไม่เคยทำด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ถือว่าเป็นการทำครั้งแรกแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยเมื่อกี้ลุงกินและอร่อยจริงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณลุงสมศักดิ์ด้วยนะครับ ก้างเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
พอเราทอดกรอบอะก้างเล็กๆอะมันอาจจะกินไปได้เลยเนาะ
ระวัง มันกรอบเลยครับ
อืม จะบอกว่ามีปลาดุกที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
เป็นสิบอ่ะ
อ่ะ
ร้อยกว่าโลก็มี
เฮ้ย
คือชื่อของมันเนี่ยคือปลาดุกเวล เป็นปลาดุกที่ยักษ์เลยใหญ่ๆยักษ์ๆเลยใหญ่กว่าปลาบึกบ้านเราอีกนะ
อื้อหือ
อ่ะน้องแดนมาแล้วครับไปซื้อน้ำมานั่นเอง
มีข้าวเหนียวพี่ตั้ม
อ่ะ
ข้าวเหนียว
อ่ะโอเค
หืม
ยัง เคี้ยวครับเคี้ยว อร่อยไหม กินกินได้ไหม
อร่อย กินได้ครับ
อันนี้กินครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรกเลยครับ
เห็นไหมมันมีอาหารอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่เคยกิน
สร้างบ้าน
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับคุณลุงสมศักดิ์ด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บายครับ
บาย